แล้วก็มาเดินมาตรงนี้นวดคอบ่าไหล่นะคะ เก้าอี้เนี่ยกูคิดว่าออกกำลังกายฟิตเนส <laughs> คิดว่ามาเปิดฟิตเนสไม่ใช่ค่ะ <laughs> นะคะ อะไรนะคะ อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับกู <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกูอย่าเสือกไปต่อค่ะ หลายคนคงสงสัยว่านี่ใคร MadamPam เองค่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครสงสัยว่า MadamPam อยู่ที่ไหนตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดหัวมุมค่ะ ซึ่งอันนี้เขาปิดร้านเฉยๆนะคะ ไม่ได้จะเจ๊งค่ะ <laughs> เราอยากจะบอกว่าเป็นอีกตลาด ขนมจีนก็ไม่ขาย กันนะคะ <laughs> หรือว่าเก็บไปแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยประมาณ 4 ทุ่มร้านที่เราตั้งใจจะมาถ่ายก็คือร้านนี้ แต่แบบว่าบังเอิญว่าเขาไม่อยากถ่ายเขาก็คงเก็บไปแล้วนะคะ
แม่มาใหม่ได้ไหมคะ
ก็ต้องเข้าใจอ่ะ มาทำอะไรล่ะ <laughs> มาตอนเก็บหมดแล้วมาตอนเก็บหมดแล้วเนี่ยลูกสาวก็ขายอยู่ที่นี่
แม่ต้องมาหาหนูใหม่สินะ
มีผัวก็มีผัวอยู่แถวนี้ ถึงขายของไม่ได้ก็ต้องอยู่ตรงนี้เพราะอะไรมีผัวอยู่แถวนี้ มีลูกอยู่แถวนี้นะคะ
โอเคค่ะ
มาได้นะคะร้านนี้นะคะ แต่ไม่ต้องซื้อ
เอาซื้อสิคะแม่คะ
ฮะ อ๋อเหรอคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นก็ตามนั้นนะคะ นี่แต่กางเกงร้านนี้เราใส่นอนสบายมากเลยอะคุณ5 ฟรี 1นะคะ
บอกแล้วใช่ไหมว่าให้แต่งตัวเร็ว
ทำงาน <laughs> นี่ด่าเป็นแม่หญิงลีนะอีโง่อีควาย เดี๋ยวนะก่อนเราจะสั่งน้ำเราจะใส่แมสก่อน ร้านนี้เนี่ยมาเนี่ยธรรมดาได้ไหม มีไมโครโฟนซ้อมโอเปอเรเตอร์ และละ test ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบเอาน้ำสตรอเบอรี่ปั่นหนึ่งที่ค่ะ แล้วก็เอาน้ำมะพร้าวปั่นหนึ่งที่นะคะ
ครับผมนะครับ
ใส่นมด้วยนะคะทำไมร้านนี้เขาถึงใช้ไมค์เพราะพ่อค้าหูตึง
แก่แล้ว
แก่แล้วนะคะมีไมค์ข้างในนะจ๊ะมีไมค์ตอบโต้มาซื้อตลอดเอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราก็เดินกันมาเนี่ยตรงนี้มีของเล่นเยอะแยะมากเลยถามว่าแพมซื้อ prop มาจากไหนในการแต่งหน้าแต่งตัวก็อยู่แถวนี้เนี่ยแหละค่ะไม่ได้ซื้อจากไหนไกลนะคะอุ้ยร้านน้องหมาน่ารักนะคะน้องหมาใส่แว่นด้วย เครื่องประดับติดผมก็คือร้านนี้นะคะ ที่นี่ก็มีของเยอะมากแต่คนเดินน้อยมาก <laughs> มาวันอังคารก็บอกว่ามันปิดก็เดินต่อไปนะคะแล้ววันนี้เรามาเดินออกกายภาพบำบัดค่ะทำให้เราผอมนะคะถ่ายได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
แล้วก็มาเดินมาตรงนี้นวดคอบ่าไหล่นะคะ เก้าอี้เนี่ยกูคิดว่าออกกำลังกายฟิตเนส <laughs> คิดว่ามาเปิดฟิตเนสไม่ใช่ค่ะ <laughs> นะคะ อะไรนะคะ อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับกู <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกูอย่าเสือกไปต่อค่ะขอบคุณนะคะเราก็มาเจอร้านประจำของเราแล้วนะคะร้านที่เรามาต่อราคาประจำแต่ไม่เคยลดให้กูประจำเลยนะคะ ก็ว่าซื้อชุดเชิ้ตร้านนี้บ้างอะไรบ้างชุดนี้สวยนะเนี่ยแม่ค้าอยู่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้จะลดให้กูไหมคะ
ลดค่ะอันนี้ชุดนี้ให้900เลย
นั่นกูยังไม่ได้ถามราคาเลยค่ะชุดนี้900เลยค่ะอันนี้ไซส์อะไรคะ
อันนี้ไซส์ M ค่ะ
มีไซส์ L ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวหนูดูสต็อกให้เนาะ
มี XL ไหมคะ
ใหญ่สุดแค่ L ค่ะคุณพี่ค่ะ
น่ะต้องทำใจนะคะแต่ตอนนี้เราก็ถือว่าเราก็หุ่นดีเป็นในระดับหนึ่งนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยัดลงหรือเปล่าแต่ปกติจะใส่ได้นะคะ หาเจอไหมคะ
อันนี้เหรอคะเดี๋ยวไม่รู้ค่ะ
อันนี้เหรอคะแสดงว่ายังหาไม่เจอเราไปดูข้างในกันดีกว่า
แล้วแต่ M ค่ะคุณพี่ค่ะ
เหลือแต่ M งั้นก็แขวนไว้อย่างนั้นละค่ะ <laughs> อุ้ยเสื้อตัวนี้สวยนะคะเราก็จะมาซื้ออะไรอย่างเงี้ย prop นะคะดังนั้นนะคะร้านนี้ไม่ต้องมานะคะไซส์ L หมดค่ะไปแล้วค่ะ <laughs> อย่างนั้นขอบคุณค่ะ
มีหลายแบบนะพี่ลอง
กูเห็นแล้วค่ะ <laughs> นะคะมีหลายแบบนะคะแต่กูใส่ไม่ได้สักแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปค่ะ <laughs> อันนี้นะคะหลายคนก็บอกว่า MadamPam คะซื้อกางเกงไซส์ใหญ่ที่ไหนตรงนี้มีค่ะ XL เลยนะคะธรรมดาจะมีอยู่แค่ M L แต่นี่มีถึง XL จัดไปเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็เดินนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีร้านอาหารปิ้งย่างนะคะมีของเยอะมากนะคะ
ของเยอะมากนะคะ
แล้วเราก็เจอคนสวยกว่าเราด้วยเราไม่ทัก <laughs> เอาร้านปลาหมึกกูปิดหมดเลยเว้ยวันนี้ โซนของกินนะคะวันนี้ก็จะโล่งๆหน่อยเพราะว่าจริงๆอ่ะที่มาถ่ายอ่ะเขาบอกว่าเปิดถึง5 ทุ่มกูว่ามาไงก่อน5 ทุ่ม
วัน 5 ทุ่ม 10 นาที
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูของก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยนะคะเดี๋ยวเราไปหาละของกินกันทีหลัง เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านประจำนะคะคุณขายอย่าเหยียบน้องนะน้องนั่งอยู่ น้องนั่งอยู่นะคะอย่าแกล้งน้อง ดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ ไม่มีคนคุยนะคะตอนนี้คุยกับแมวไปค่ะชื่ออะไรนะคะ เฮงเฮงโอ้
อ๋อก็อยู่แถวนี้อะค่ะ
อ๋ออยู่แถวนี้เป็นแมวสาธารณะ อย่าเลยค่ะ11ตัวนี่กูกว่าจะได้มานี่กูก็เหนื่อยแทบตายแล้วค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นร้านน้ำอีกหนึ่งร้านนะคะที่เป็นแฟนคลับเรามาซื้อร้านนี้ได้ค่ะอีดอกแถมถุงแล้วก็หลอดฟรีนะคะ <laughs> มาได้ค่ะมาได้ค่ะขอบคุณนะคะเนี่ยโค้กน้ำแข็งแก้วละ20นะคะแก้วไม่รียูสด้วยนะคะให้กลับบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้หลอดแถมพลาสติกหุ้ม
หลอดแถมพลาสติกอุ้ม เหมือนแถมผัวแล้วก็ถุงยางในขั้นตอนเดียวนะคะ feel ประมาณนั้นเลยอันนี้น้ำเชื่อมเหรอคะบลูฮาวายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะบูฮาวายสามารถเอาทำเหล้าปั่นได้
อ๋อนะคะ อ๋อทำเหล้าปั่นได้เขาขาย
ฆ่าเชื้อในลำไส้
ของมึนเมาไม่ได้ ขายของมึนเมาไม่ได้เดี๋ยวกูแจ้งความจับร้านนี้นะคะเขาบอกว่าห้ามขายอ๋อแต่พี่
ฆ่าเชื้อในลำไส้
ไม่แต่พี่ปรินาบอกว่าห้ามคือทำได้ จบนะโอเค <laughs> ไปต่อค่ะขอบคุณค่ะและร้านนี้นะคะก็เป็นร้านประจำของเรามาซื้อประจำแล้วก็ต่อราคาประจำ <laughs> อยู่ใกล้ต้นคริสต์มาสนะคะไม่ว่าเทศกาลไหนต้นคริสต์มาสก็จะยังอยู่เพราะตลาดหัวมุมทุ่มงบไปตรงนี้เนี่ยประมาณ800 ล้านเพื่อสร้างไฟเนี่ยประมาณ200 ล้านดวง <laughs> อยู่ตอนนี้โทษนะคะมีอะไรมาใหม่บ้างคะ
อ๋อช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่เลยค่ะมาดาม
ไม่คิดจะเอาอะไรมาใหม่เลยเหรอคะ
<chuckles> เงียบมาก <chuckles>
เงียบมากนะคะอ่ะแล้วเขาลดค่าที่ให้ไหม
ลดอยู่นะคะตลาดใจดีอยู่นะคะช่วยลดค่าที่ให้อยู่ค่ะ
อ่ะลดอยู่ ลดอยู่ ก็ยังดีนะที่ยังลดกันอยู่นะคะจริงๆอยากจะมาอุดหนุนนั่นแหละแต่บังเอิญว่าแบบไม่มีอะไรให้ซื้อ
ค่ะใช่ ค่ะ ยังไม่มีอะไรใหม่เลยใช่
นะคะเพราะอะไร
มาดามรับไปเกือบทุกรุ่นแล้วค่ะตรงเนี้ย <chuckles>
ซื้อไปหมดทั้งราวแล้วนะคะทุกคนค่ะร้านนี้เนี่ยปลุกความเป็นหรี่ในตัวคุณใส่ปุ๊บกะหรี่ปั๊บเลยค่ะและที่เห็นเหลือๆเนี่ยไซส์เล็กทั้งนั้นเลยกูยัดไม่ลงสักอันหนึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็ดูนะมีหลากหลาย
เดี๋ยวพยายามจัดหามาให้ใหม่
นะคะหาไซส์ที่ใหญ่ๆหน่อยนะคะราคาก็จะถูกๆกับ250นู่นแนะนำหน่อยซิฝั่งนู้น150นะคะเนี่ยหลายคนก็มาดูนะคะมีหลายรุ่นหลายแบบนะคะแต่ใส่ไม่ได้สักแบบค่ะนี่นี่นี่อย่างนี้
ค่ะ
นี่ดู ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันเลยค่ะ
เปิดทุกวันเลยค่ะนี่มีแบบอย่างนี้นะคะมาใหม่นะคะซึ่งไซส์ใหญ่ไม่มีค่ะเป็น free size <laughs> งั้นเดี๋ยวเราเดินต่อดีกว่านะคะขอบคุณค่ะแล้วค่อยแวะมาใหม่ค่ะสวัสดีค่ะถ้าใครอยากเป็นกะหรี่นะคะแนะนำว่าแวะมาร้านนี้ค่ะ <laughs> เสื้อผ้าที่เราที่มักจะซื้อนะคะถ้าเป็นไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL อะไรก็แล้วแต่วิธีใส่ให้สวยควรใส่ที่เป็นผ้ายืดเลือกของที่เป็นผ้ายืดแล้วคุณจะเห็นว่าแพมสวยนะคะเพราะมันจะเห็นรูปร่างได้ชัดเจนนะคะเพราะซิลิโคนตอนนี้เนี่ยใหญ่มากใหญ่มากถ้าใส่เสื้อแบบว่าตัวเล็กๆกูก็จะกลายเป็นก้ามปูทันที <laughs> มันไม่ดูเป็นซิลิโคนเลยอยากให้คนดูเป็นซิลิโคนอ่ะเดี๋ยวพี่อ้อยมีคนถามใช่ไหม ว่าผ้าถุงกระโจมออกซื้อที่ไหนดูนะคะซื้อร้านตรงนี้ก็มีค่ะผ้าถุงแบบนี้นะคะใส่แต่งหน้าแต่งตัวเนี่ยนางลงนางรำเนี่ยควรมีนะคะชุดคลุมอย่างนี้ก็ต้องมีโอ้ยพอพูดถึงชุดคลุมวันนั้นอีปุ้ยบอกว่าเนี่ยอันนี้ต้องมีถูกปะ งั้นเราซื้อเลยดีกว่าแม่ค้าอยู่ไหนคะ
ได้ครับ
ถามได้แต่ไม่ใช่คนขาย
คนขายครับ
อ๋อคนขายนะคะ <laughs> อย่างนี้ชุดเท่าไหร่คะ
ชุดคลุม290
290มีสีอะไรบ้างคะสีดำสีกรมสีชมพู
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ขอถ่ายรูปด้วย
ขอถ่ายรูปเหรอคะโอ้ได้ค่ะต้องเปิดโชว์ความสวยอีกแล้วนะคะระหว่างที่ถ่ายรูปเนี่ยเพื่อป้องกันโควิดเราต้องกั้นหายใจไว้นะคะ ถ้าปากเขียวเมื่อไหร่ให้หยุดถ่ายนะคะ ถ่ายรูปเดียวเองเหรอลูก ถ่ายอีกก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูติดตามอยู่
ลูกชายเหรอคะ
ใช่ค่ะ3 คน
3 คน
อีกคนนึง
มีผัวเร็วนะเราอะ
ค่ะ
หนู36แล้วค่ะ
36ตายรุ่นน้องฉันปีหนึ่งถ้าฉันมีลูกก็จะมาไซส์ประมาณนี้แล้วนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเนี่ยคนติดตามอาจจะลูกดกแล้วก็มีผัวอย่างนี้นะคะคนที่ไม่ดูก็ไม่สวยต่อไป เดี๋ยวเราเลือกก่อนเอาสีม่วงอะค่ะ2เฉดนี้ค่ะอันนี้ไซส์ใหญ่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
2ตัวเท่าไหร่คะ
ที่เป็นตัว27แล้วกัน
คิดไปตัวละ27คิดว่าคิดให้กูตัวละ25ล้วนๆหน่อยก็ไม่ได้
โอ้ยมันเยอะเยอะ
ฮะ
มันเยอะไปเล่น270
มันเยอะไป
เดี๋ยวผมจะไม่เหลือกำไร
อ๋อเดี๋ยวผมจะไม่เหลือกำไรนะคะเพราะวันนี้เนี่ยกูเพิ่งมาเปิดบิน ถูกด้วยคุณเวท
เปิดบิลให้ผมเลยเนี่ย
เปิดบินเลยใช่ไหมคะ
ครับ
มา540นะคะเราให้ไปพอดีเลยค่ะดูสิในกระเป๋าตังค์เรารักผัวขนาดไหนอะรูปคุณวิทย์นะตอนหนุ่มๆเลยนะเนี่ยสีเหนียวเกี่ยวซับโอ้ยสีเขียวเหนียวซับ <laughs> พี่อ้อยก็มาถือไปแล้วนะคะ วันนี้จ้างพี่อ้อยมาทำไรมาถือถุงเพราะอะไรดังกวบแกบกวบแกบเดี๋ยวผัวด่าอีกนะคะไปต่อค่ะทำเล็บเหรอคะ
มาซะดึกเลย
อ๋อมาช่วยเขาปิดร้านนะคะร้านนี้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ไหมคะ
ที่ร้านทำไม่ได้ค่ะ
ทำไม่ได้นะคะท่านนายกขา <laughs> แล้วกูก็น่าจะรู้ตั้งแต่รอบที่แล้วเนาะที่ไปตลาดนู้นนะคะ อันนี้ทำเล็บแพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ
อ๋อนี่ที่เห็นข้างล่างนะคะเล็บมือข้างบนค่ะตีนข้างล่างค่ะนะคะกูก็ว่านั่งแปลกๆพี่ก็ปวดเยี่ยวหรือเปล่าแบบอันขี้อันเยี่ยวอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ลูกสาวตั้งใจปานีตมากกว่าข้างบนอีกนะคะลูก
จริงๆเสร็จนานแล้วค่ะแต่ว่า รอระหว่างรอมือด้วย
อ๋อระหว่างรอมืออ๋อตะไบไปเรื่อยๆอีตัดช้าข้างบน ข้างบนช้านะคะทั้งมือทั้งตีนเท่าไหร่คะทั้งมือทั้งตีนเท่าไหร่
500
500
มีลายด้วยก็บวกเพิ่มค่าลายค่าอะไร
นะคะไม่ต้องดูเล็บตีนพี่ค่ะเหลือแต่หัวแม่ตีนแล้วค่ะตอนนี้นะคะตาย <laughs> หัวแม่ตีน ไปหมดแล้วค่ะไม่มีเวลาค่ะแล้วตอนนี้ขี้เกียจมาไงทำเองที่บ้านแล้วจ้ะ <laughs> ทำเองแล้วค่ะ
ทำเองไม่ได้เดี๋ยวช่างทำเล็บขาดรายได้นะไม่ได้
หลายลูกสาวหลายนะว่าไม่ได้นะนี่ตอนนี้นี่ร้านไปเกือบหมดแล้วกูรีบเดินก่อนร้านปิดดีกว่าไปแล้วลูกเอ้ย bye bye ค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็แวะมาร้านนี้ได้นะคะอุ้ยทาสีเจล200ตอแหลเมื่อกี้บอก <laughs> แล้วแต่ลายนะคะแล้วใครนะคะที่ถามว่า MadamPam คะมาดามซื้อแบบว่าสร้อยโซ่แส้กุญแจมือที่ไหนนะคะก็ซื้อร้านนี้นะคะ พี่คะเมียพี่ไปไหนล่ะคะ
ยกกล้อง
เขินกล้อง รอบก่อนไงมาอีเจ๊หายถามว่าอีเจ๊ไปไหนอ๋อเจ๊เข้าไปกับชู้ บอกผัวไปห้องน้ำแต่จริงๆไปกับชู้ที่นี่ก็จะมีต้มหูหลากหลายค่ะหลากหลายเยอะมากให้เลือกนะคะถ่ายกวาดๆไปค่ะห้ามซูมค่ะไม่บอกเหตุผลนะคะไม่มีเหตุผลค่ะ เนี่ยปกติเนี่ยเมียเจ้าของร้านนี้ผัวให้นั่งอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำงานผัวเลี้ยงไหนมาโชว์ตัวหน่อยสิเจ๊เร็วเร็วเร็วอย่าดัดจริตมาเร็ว <laughs> นะคะเขาจะได้จำแม่ค้าได้เดี๋ยวเขาไม่แย่งผัวเธอหรอกเจ๊ นะคะเราจะบอกว่าร้านนี้นี่บริการดีนะคะมีเก้าอี้เสริมที่เขาลดราคาเพราะอะไรวันนี้เจ้าของแผงบอกว่าตลาดนี้ดีค่ะเขาลดราคาให้อยู่นะคะมีของเยอะค่ะมีต้มหูแบบเยอะใส่ออกงานก็ได้ใส่ไปมีผัวก็ได้ใส่ออกเดทก็ได้ใส่มีเพศสัมพันธ์ก็ยังได้นะคะแล้วทำไมคุณพี่ถึงไม่อยู่บ้านเฉยๆล่ะคะมาทำงานทำไมอ่ะ เงียบ ชอบขายของพี่นี่เก้าอี้หัวร้านไปตั้งหัวลำโพง ก็ได้นะคะขายของดังนั้นนะคะใครที่สงสัยว่า accessory MadamPam ซื้อที่ไหนวันนี้เราซื้อที่นี่นะคะก็เนี่ยตามตลาดเนี่ยเราก็มาซื้อแถวๆนี้แต่วันนี้ยังไม่ซื้อนะใส่ยังไม่หมดนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะไปต่อค่ะเดี๋ยวร้านปิดหมดนะคะนี่ธรรมดาเขาจะเปิดข้างๆใช่ปะข้างๆไม่ว่างจ้ะเช่าล็อกตรงกันข้ามเลยจ้ะ
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันไปเจอนางอยู่บ่อยที่สำเพ็งถามว่าทำไม MadamPam ไม่ซื้อสำเพ็งคะอ๋อกูไม่ว่างไปก็เลยมาซื้อแถวนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไงเราจะมาแนะนำว่าเราซื้อของที่ไหนอะไรยังไงถามพ่อค้าบอกว่าพ่อค้าคะขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะพ่อค้าก็อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งกูทำการตลาดให้ฟรียังอ้ำอึ้งอีก <laughs> เนี่ยเราก็จะซื้อแบบว่าเครื่องสำอางแบบราคาเบาๆเราก็จะซื้อแถวๆนี้นะคะอันนี้คือตัวอย่างเหรอคะ
อันนั้นกันเหงื่อกันน้ำได้จ้ะ
กันผัวด่าไหมคะ
กัน
กันผัวด่าไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
กันเหงื่อกันน้ำกันได้ทุกอย่างแต่ไม่กันผัวด่านะคะแต่ถ้าห้อยคอเนี่ยกันผีได้
เหมือนจตุคาม
<laughs> เหมือนจตุคามไงแต่เป็นรูปหัวใจแบ๊วๆนี่ไงใส่แล้วแปลงร่างได้เป็นคนสวยอันนี้เท่าไหร่คะคุณพี่
50จ้ะ
150ลดได้อีกไหมคะ
นี่140จ้ะ
140นะคะไม่กล้าต่อเยอะค่ะเดี๋ยวโดนด่านะคะอ่ะเราเลือกสีก่อนสวัสดีค่ะซื้ออะไรคะ หน้าคุ้นมากเลยเหรอคะ
อ๋อ
อ๋อเดินมาแบบงงๆแล้วก็มาจ้องหน้าแล้วกูก็งงว่าทำไม หน้าคุ้นมากเลย
ถ่ายได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะนะคะ จำหน้าได้หรือยังคะ
จำได้ค่ะ ตัวจริงสวยมาก
อ๋อตัวจริงสวยมากแสดงว่าตาถึงนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่จำลีน่าจังได้
<laughs> ใครบอกล่ะคะนาราเคปกระเทยค่ะ <laughs> เอาสีนี้ค่ะเบอร์05ค่ะ1กล่องค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ
อันเกรด A 70จ้ะไม่เป็นก้อนไม่เหนียวเหนอะหนะจ้ะแห้งใช้ได้ยาวนาน
หนูอยู่ยูนิลิเวอร์ค่ะ
อ๋ออยู่ยูนิลิเวอร์
แล้วก็ยูพิกด้วย
อ๋อค่ะเอาเบอร์โทรไปเลยค่ะ083ค่ะ
แล้วถ้ามีงานอะไรติดต่อพี่ได้เบอร์นี้ได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะหรือถ้าไม่งั้นก็ inbox แฟนเพจก็ได้นะคะขายของจะขายของ ให้เบอร์ไปแล้วนะคะโทรมาจ้างได้ค่ะแต่ห้ามขายของนะคะพี่คะรับเซ็ตล้างหน้าไหมคะ <laughs> เดี๋ยวรับเซ็ตล้างหน้าไหม
อันนี้เป็นไลน์ด้วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำไมคะ
อ๋อหนูจะได้แบบว่าทักไป
ขายของถนัดนะคะ <laughs> ลงรูปไม่ได้นะคะตายแล้วเอาเป็นว่าขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ กูไปต่อไม่ถูกเลยเนี่ย <laughs> มาแบบงงๆแล้วก็ไปแบบงงๆนะคะบ๊ายบายนะคะกลับบ้านเลยไหมคะพ่อค้าบอกว่าอันนี้เกรด A เดี๋ยวเราต้องเอาไปลองนะเกรด A เท่าไหร่นะคะพ่อค้า
70จ้ะ
70นะคะ
ก้อนไม่เหนียวเนินหนา
ไม่เป็นก้อนไม่เหนียวเดิมหนะที่กูซื้อจากที่นู่นก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนกันเขาก็บอกอย่างนี้แต่กูก็เขียนกลางทุกรอบ <laughs> สองอันสองอันเอาสองสีอันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรอคะ
สติ๊กเกอร์มันติดจ้ะ
นะคะสติกเกอร์มันติดนะคะ
เดี๋ยวจะดึงให้
หนูมีปัญญาค่ะ
จ้ะ
เชิญค่ะ
จ้ะ
รู้ไหมทำไมเขาให้ความร่วมมือดี
ทำไม
เพราะกูซื้อของถ้าไม่ซื้ออ่ะคงโดนด่าไปแล้วล่ะ
เอาไม้ไล่หวดแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
เป็น420จ้ะ
400ถ้วนไม่ได้เหรอคะ
ได้จ้ะพิเศษให้จ้ะ
โอ้ให้นะเมียไม่อยู่เนี่ยถ้าเมียอยู่เนี่ยกูก็ลดไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ1 2 3 4ค่ะ
ขอบมากครับขอบมาก
ขอบคุณค่ะเราก็ได้ไปรีวิวอีกแล้วนะคะ เนี่ยตอนเราจะซื้อบ้านเราคุยกันว่าไงรู้ไหมคุณวิทย์
ว่า
เราจะซื้อเก้าอี้เป็นเก้าอี้ไม้
อ่า
แล้วเราจะเอาอันเนี้ยไปผูกที่เก้าอี้แมวจะได้ไม่ลับเล็บแต่นึกถึงความเป็นจริงคืออะไรรู้ป่ะ
เคยทำแล้ว
เคยทำแล้วอีบาวนี่เยี่ยวใส่ก่อนเพื่อน <laughs> บาวนี่ก็คือแมวนะคะอันนี้ขายยังไงล่ะคะ
120 บาท
120 บาทนั่งนุ่มดีเนาะเปิดบิลแล้วยังคะวันนี้ เปิดแล้วนะคะงั้นเปิดแล้วเราไปค่ะไม่ใช่หน้าที่เรา <laughs> ตอนแรกกะว่าจะเป็นหน้าที่ อันนี้นี่ผ้าเช็ดหน้านิ่มมากเลยผ้าเช็ดหน้าขนสัตว์ ฮะ
<laughs> ผ้าเช็ดตีนเถอะ
เอาเหรอผ้าเช็ดตีนเหรออันนี้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดตีนคะ แม่ค้าบอกว่าเช็ดตีนค่ะแต่แล้วแต่สะดวกนะคะจะเอาไปเช็ดหน้าก็ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะไปค่ะ ที่เห็นฉากหลังว่าเป็นไฟเนี่ยคืออะไรนี่ค่ะ ไฟที่เป็นพวงๆแบบนี้ MadamPam ก็มาซื้อที่ร้านนี้นะคะก็ไปสำเพ็งแล้วหาไม่เจอ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
หาทั่วสำเพ็งก็ไม่เจอค่ะ
หาทั่วสำเพ็งก็ไม่เจอนะคะ
เพราะว่าหนูซื้อมาไว้หมดแล้ว
เพราะหนูมาหมดแล้วใช่ไหมคะ
กักตุน
กักตุนนะคะเราขอแจ้งความค่ะในข้อหากักตุนสินค้า <laughs> ดูนะคะที่นี่ก็จะขายอะไรบ้างคะที่แบบว่าขายดีที่สุดอะค่ะ
ขายดีที่สุดเหรอคะ
อ๋อขายยังไม่ได้
ใช่ค่ะเงียบมากเลยแม่
เงียบมากเลยแม่นะคะเราก็เนี่ยหลอดไฟเนี่ยเราก็จะเอาไว้ข้างหลังถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไฟก็มาร้านนี้ได้นะคะ อันนี้ซื้อไปเล่นเป็นพยาบาลเหรอคะ
ใช่แม่
ปั๊มหัวใจใส่ชุดพยาบาลนั่น
ครบรอบ
ครบรอบ 17 ปี
ในวันครบ ใช่ในวันครบรอบ
นะแม่ใครอยากได้ก็มาซื้อนะคะนี่ต้นไม้เนี่ยเข้ากล้องโคตรสวยเลยก็ซื้อร้านนี้เหมือนกันนะคะแบบนี้
เข้าไปสั่งในเพจก็ได้นะคะ
เขาไปสั่งในเพจก็ได้นะคะถ้ามีอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตรัฐบาลนะคะเพจอะไรคะ
เพจ
อีสัตว์จำเพจตัวเองไม่ได้
อันนี้ว่างๆก็โอนมาได้
ว่างๆก็โอนมาได้นะคะเขาให้มาแล้วค่ะจะโอนก็โอนนะคะไม่โอนก็เรื่องของมึงนะคะดีแล้วกูจะได้ไม่ต้องนั่งพิมพ์อยู่นะคะขอบคุณนะคะไปต่อค่ะ
M จ้ะลูกค้า
อ๋องั้นอย่าเอาเลยค่ะ
เอ้า
ฮะก็กูใส่ไซส์ L แล้วจะเอาไซส์ M ไปทำเหี้ยอะไร
เออค่ะลูกค้าลองดูไหม
M หนูก็ยังรูดไม่ค่อยขึ้นเลยค่ะ
อ๋อสะโพกใช่ไหมแต่
ใช่ค่ะ
โทษนะเดี๋ยวพี่เอาให้ดูก่อน
อยากขายไง M กูก็เอานะคะกูก็บังคับให้เอานะคะ ใส่ได้ค่ะแต่ห้ามรูดซิปสวยอยู่แต่ถามมีของไหมไม่มีนะคะ
อันนี้มี
อันนี้มีแต่กูไม่เอา
ไซส์ L
<laughs> ยังไม่ <laughs> เดี๋ยววัดสะโพกให้42นะคะขอให้หนูใส่แบบสบายๆหน่อยเถอะค่ะให้หนูโอเคกับที่ชอบที่ชอบนะคะเอาเป็นว่าร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เราก็มาเดินดูนะคะก็จะเห็นเสื้อผ้าสวยๆที่เราใส่ก็จะมากับร้านนี้ด้วยนะคะส่วนร้านฝั่งตรงข้ามค่ะสวยมากค่ะแต่ไม่มีไซส์กูสักตัวหนึ่งนะคะไปเถอะค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะวันนี้ดีนะยังไม่มีใครถามเลยว่ามาจากครัวคุณต๋อยหรือเปล่า <laughs> ที่นี่เขารักสัตว์นะคะ ชื่ออะไรลูก ตาแป๋วมากอันนี้เป็นภาษาใบ้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ จ้ากัดไหมคะ ไม่กัดค่ะแต่แขนกูหายไปข้างหนึ่งนะคะลูกสวัสดีค่ะน่ารักจังเลยอะ โหยน่ารักนะคะอันนี้เช่าล็อกไว้ให้หมาเลยเหรอคะ <laughs> น่ารักนะคะอีดอกเริ่มกูแล้วไปดีกว่า <laughs> ขอบคุณค่ะ
หัว
ไม่น่าจะกลน
อ๋อ
ตัวเล็กแต่เสียงดีมากอ้าว น่ะอีตัวเล็กนะคะตัวเล็กค่ะ น้องตกใจกระเทยอย่าไปเถอะ <laughs> ใครที่แบบว่าอยากได้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่ มาร้านนี้ค่ะสะดุดตากับอันนี้ค่ะมีถึงออก54นะคะคือแบบใส่ได้กันเลยนะคะอันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือขายดีหมดแล้วนะคะหมดแล้วค่ะเหลืออยู่ให้เลือกแค่นี้นะคะอุ้ยมีการเปิดไฟให้ด้วย กลัวหน้ามืดนะคะ <laughs> ถ้าใครว่างก็แวะมาได้นะร้านนี้นะมีเสื้อผ้าไซส์ใหญ่นะคะรุ่นที่แม่ค้าใส่สวยจังเลยมี
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ใส่หมดแล้ว
แม่ค้ามาใส่หมดแล้วนะคะว่างก็มาใส่เล่นนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายแม่ค้าดีใจอีสัตว์คิดว่าจะซื้อ <laughs> เสื้อในปกติเราจะไม่ใส่แต่ที่เราจะซื้อก็คือแบบพวกอย่างเงี้ย เอาไม่เฝ้าร้านแล้วเหรอคะไปไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ
อ๋อแล้วอีนั่นไม่ได้ขายเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะลูกจ้างเหรอคะอ๋อขายค่ะแม่
ลูกสาว
ลูกสาวใครเป็นแม่ใครเป็นลูก
คนนี้ค่ะ
คนนี้เป็นลูกว้ายตายแล้วขอโทษกับคุณแม่
ไม่หนูว่าแม่คนนั้นน่ะลูก
ฮะ เราก็จะซื้อบราร้านนี้นะคะปกติหนูใส่ไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ
นะไม่ใส่นะคะชอบโนบราค่ะเราจะซื้อร้านนี้ค่ะนี่จะเป็นแบบแปะอย่างนี้อันนี้เท่าไหร่คะ150นะคะซื้อกี่อันก็150นะคะเราจะซื้อทิ้งหลายๆอันมีไซส์ใหญ่สุดไซส์อะไรคะเป็นรุ่นที่ไม่เสริมฟองน้ำนะคะ
ครับดีค่ะ
ครับดีนะคะเอา4อันค่ะสีเนื้อนะคะ
ค่ะ
ส่วนแบบอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยใส่เพราะว่าไหล่อันเนี้ยมันแหลมแล้วมันแลบมันจะแลบเพราะเราเป็นคนที่นมสวยแล้วก็ใหญ่มากเราต้องโชว์ <laughs> อันนี้เราเลยไม่ใส่นะคะ
ดีได้เนื้อสองได้ดำสอง
ได้เนื้อ2ได้ดำ2งั้นเอาแต่เนื้อแล้วกันค่ะสีดำพี่ไม่ใส่ค่ะ เดี๋ยวมันลอยค่ะแบบซิลิโคนบราอย่าใส่เล่นน้ำนะคะทุกคนค่ะเพราะมันจะหลุดเอาได้
ใช้โอกาสนี้แถลงไขเลยสิ
<laughs> ฮะ ถ่ายเลยว่า
เรื่องที่แฟนคลับแบบมาบอกว่าช่วยแนะนำที่ทำนมหน่อย
เดี๋ยวเราบอกก่อนนะคะหนูฝากชีวิตไว้กับพี่นะคะอยากจะทำนมมากเลยค่ะพี่ช่วยแนะนำคลินิกบอกหน่อยได้ไหมคะกูก็ไม่อยากจะบอกมันแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมนะคะลูกพี่ไม่ได้เป็นตัวแทนแล้วกูก็มีส่วนได้ส่วนเสียดังนั้นนะคะเราก็ตอบดีๆโอ้ยนี่หนูให้เกียรติพี่มากเลยนะคะสำหรับการทำนมเนี่ยหนูจะทำนมทั้งที กูไม่ได้ dealer ทำนมนะคะดังนั้น
เลือกเอง
ก็เลือกเองค่ะ
และรับผลลัพธ์เอง
แล้วรับผลลัพธ์เองดีกว่านะคะเงินก็เงินคุณถ้าไปทำกับหมอที่ MadamPam มาตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 300,000 พร้อมจ่ายไหมคะไม่มีลดด้วยนะคะไม่มีส่วนลดคนละครึ่งนะคะในการศัลยกรรมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะคะว่าคุณจะเลือกทำศัลยกรรมอะไรเนี่ยบางทีเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างหลายประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ความเชี่ยวชาญของคุณหมอนะคะโอเคนะคะทำที่ไหนยังไงหมอชื่ออะไรพอบอกแล้วทำไหมไม่ทำเหนื่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ฉันอยากรู้ว่าเธอดังไหมอ่ะแม่ค้าครับ
ดัง ดังค่ะ
เมียผมชื่ออะไรครับ
MadamPam
ตอบแบบเขินๆแล้วก็กลัวนะคะนี่ขนาดใส่แมสยังจำได้
แต่งหน้าสวยๆ เก่งๆ
แต่งหน้าสวยๆเก่งๆอย่าให้ลูกดูบ่อยนะคะถ้าลูกดูแล้วเดี๋ยวอยากจะมีผัว <laughs> นะคะ นี่ไม่รู้จริงๆจะเรียกว่าเป็นลูกเนี่ยอะไรคะ
น้องเห็นพี่เดินมาแต่ไกลก็รู้เลยว่าเป็นพี่
อ๋อจำพี่ได้ด้วย ก็กูก็บอกว่าให้อยู่ก่อนไม่ยอมอยู่นะคะน้องเขาเขินเขินหรือกลัวคะลูกโอ้วิ่งหนีกล้องใหญ่เลยค่ะตอนนี้นะคะน้องวิ่งหนีกล้องไปแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะเนี่ยก็แบบนี้นะคะที่ใส่นะคะ
ขอถ่ายรูปกับพี่เขาเปล่า
สวัสดีค่ะ อ๋อได้ค่ะ
อ๋อเชิญเลยครับ
ครับ
พี่ไทยตรงไหนอะ
ตรงนู้นตรงนู้นสวยๆตรงเนี้ยที่มี background นี่ร้อน ไปถ่ายรูปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปด้วย
ถ่ายด้วย
คือติดตามพี่อยู่
หนูติดตามพี่อยู่ใช่ไหมคะดีมากเลยค่ะคุณแม่ขายอยู่ร้านไหนคะ
เสื้อคลุมร้านตรงนี้
อ๋ออยู่ตรงนั้นเลยเหรอคะ โอเคค่ะมาถ่ายรูปกันดีกว่านะคะ ถ่ายให้ค่ะไม่ต้องนั่งค่ะลูกยืนค่ะ ขอบคุณค่ะและอีกคนหนึ่งถ่ายไหมคะ ห่วงเป๊ปซี่นะคะอีกคนบอกใครคะไม่รู้จักค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมลูก อ๋อไม่ไปเหรอคะโรงเรียนยังปิดเหรอคะ
นี่ต้อนนเต็มเลย
อ๋อไปวันเว้นวันครูขี้เกียจสอนใช่ไหมคะ นะคะเราไม่ได้รับคำตอบค่ะไปต่อเถอะค่ะ อ๋อหนูอยากออกทีวีใช่ไหมคะลูกอ๋อสรุปเดินมาถ่ายเพราะอยากออกทีวี นะคะร้านกระเป๋าแถวนี้ก็มีนะคะแต่เขาเก็บไปแล้วค่ะสำหรับแฟนคลับเรานะคะอุ้ยนี่ต้องกวาดร้านเองได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ผมก็จะจัดร้านใหม่ครับ
อ๋อนี่จัดร้านใหม่ renovate ร้านใหม่อยู่เมื่อกี้กูได้ยินอยู่ ขอบคุณนะคะเอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราเห็นเนี่ยเขาเห็นมีขายแบบว่าหมีปั่นหมีปั่นนะคะหมีปั่นค่ะหมีปั่นนะคะปั่นหมีได้ไหมคะ <laughs> อ่ะมีรสอะไรแนะนำบ้างคะอยากกินแบบสตรอเบอรี่อ่ะอันนี้อร่อยไหมคะ
Original สตรอเบอรี่อร่อยค่ะ รสชาติก็จะเป็นมันๆแบบเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยหอมสตรอเบอรี่ท็อปปิ้งด้านบน
โอเคค่ะงั้นขอหนึ่งที่ค่ะพี่อ้อยคะเอาหยีปั่นไหมคะ หยีปั่นค่ะ
ไหวเหรอ
ไหวเหรออ๋อไม่ไหวนะคะพี่อ้อยบอกไม่ไหวนะคะเพราะว่าตอนนี้เราโดนโซนช้อปปิ้งกันมาเรียบร้อยแล้วเรามาดูตรงแถวนี้นะคะถ้าไม่อร่อยจำหน้าร้านไว้นะคะเดี๋ยวเราจะบอกค่ะ
เธอ
ฮะ
อันเนี้ยน่ากินจังเลยเมนูเนี้ยเนี่ย
หมีปั่น
หมีปั่นยาลูกกร
ยาลูกกลอน <laughs> มันคือไข่มุกไม่ใช่เรือลูกกลอนตอนนี้เนี่ย ก็ราดนะคะสรุปทุกสูตรทำอย่างนี้หมดเลยใช่ไหมคะฉันคิดว่าแบบดูดซะอีกอันนี้เท่าไหร่คะ
บาทค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
40ค่ะ
40นะคะหูตึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ นมหมีชัดๆ <laughs> อร่อยอยู่มาได้นะหมีปั่นนะคะเห็นหมีปุ๊บก็แวะเข้าร้านหมีเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยเราไปหาอะไรกินก่อนดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะบอกไว้เลยว่าเมื่อหนังท้องหย่อนแล้ว <laughs> เราก็จะมากินนิดนึงเพราะว่าอะไรนี่ผัดไทยค่ะเราจะให้คุณวิทย์หมดเลยนะคะคุณวิทย์บอกว่าขอมะนาวเยอะๆกูไม่รู้เข้าใจว่าจะเยอะไปไหนเนี่ย2ถ้วยเนี่ยเท่าเนี้ย นะคะอันนี้ผัดไทยหรือตำถาดคะ
<laughs> วันนี้สนุกมากเลย
นะคะ วันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอบคุณพี่อ้อยด้วยที่มาช่วยถือของนะคะ
พี่อ้อยครับขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่ได้เขียนคิ้วค่ะ <laughs> กลัวแม่ที่บ้านเห็นนะคะว่าผัวเลี้ยงไม่ดีนะคะหน้าซิดเชียว <laughs> เอาเป็นว่าเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับตลาดหัวมุมวันนี้บ๊ายบายไปก่อนค่ะ